ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ผมนะครับไซมอนนะจากช่อง Evan Channel นั่นเองครับผม อ่ะวันนี้ผมจะมา รีวิวตัวละครใหม่ครับ มันเป็นโค้ดที่ เพิ่งมาใหม่เลยครับผม นี่นะครับ ปึ๊บ เป็นตัวละครที่ชื่อว่า bobak อะ Bro Beck <laughs> โอเคครับผม กรอกไปแล้ว เรามา ติดตั้งตัวละครกันเลยดีกว่า โอเค ตัวนี้ออกก่อน ไหนนี่ไง ล็อก ตัวละครตัวนี้ครับเป็นตัวละคร Exotic ใหม่นะครับ ไป ตัวนี้เป็นตัวที่ตีอากาศนะครับผม นี่นะ ไปเลยเราไป ที่ story กันเลย ปึ๊บ โอเค ไปลง ปกตินะครับ อ่ะมาแล้วครับ ผมก็จะเริ่มวางตัว โยมิเลยตัวแรก ปึ๊บ โอเค ตีไป ปึ๊บ แล้วก็วางนะครับ เดี๋ยว วาง bobak ของเรานะผม ตัวนี้เป็นตัว slow ด้วยนะ ตี slow ด้วย นั่นเป็นไง โยนอะไรมาเนี่ย โยนมะเขือ เอ๊ะ ดูท่าเลยคุณ ปึ๊บผมโยนมะเขือ มุ้งมิ้งมาก ไป อัพตัวละครต่อเลย ช่วงนี้นะครับผมจะต้องเร่งอัพเงินก่อนนะ ปึ๊บ ต่อไปก็อีกตัวหนึ่ง นี่เนี่ย โอเค100ครบ2,200ครับ อัพไอจันอีกทีหนึ่ง ปึ๊บอ่ะครบแล้ว ต่อไปก็ 4,000 แล้วผมก็วางตัวโยมิเพิ่มไปอีก หนึ่งตัวนะ โยมิ แล้วก็อัพน้องหน่อยปึ๊บโอ้อัพขั้น2อัพขั้น1เป็น 1,500 นะครับตีแรงอยู่นะ โอเค ศัตรูมาแล้วครับผมศัตรูเป็น speed ก่อนตาย มา อัพ 4,000 ตูม มะเขือ โยนมะเขือแป๊บนึง มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมเอฟเฟกต์ที่ นี่ขนาดเป็น exotic นะครับเนี่ย เอฟเฟกต์แบบอลังมากอะนักโยนมะเขือเทศ มะเขือฝักยาว มาแล้ว ต่อไปอีก500ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อีก500เพื่อนโอเค ผมจับไอจังแค่ขั้น4นะครับ เดี๋ยวก่อน ช่วยโยนมะเขือก่อน เดี๋ยวนะ 1,900โอเค ปึ๊บ ตอนนี้นะผมอัพไปขั้น 4นะครับ ขั้น4ตี 7,000นะครับผม เดี๋ยวผมต้องอัพยามีก่อนนะ มาเพื่อน ปึ๊บ อีก 10,000 ต้นมะเขือได้เป็นไง นักฟากมะเขือ เรียบร้อยครับ 10,000 แล้วนะต่อไปก็ อัพตัวนี้ยาวๆเลยนะครับ ขั้น4แล้ว ตูม อ่ะ 6,500 เพื่อนโอ้ ขั้น4 6,500แต่ damage เพิ่มขึ้นมาแค่700กว่าเอง มา นี่นะครับ อัปเกรดขั้น5โอ้ ดู ตูมเอฟเฟกต์อลังมากครับ 1,400เดี๋ยวนะ 11,000 11,500 ได้ damage มา 8,500 นะครับ ไปเลย โอเค2 wave 11,500 อ่ะครบแหละ ต่อไปก็อัพเลยนะครับ ปึ๊บ ผมต้องแบ่งไปอัพจามิบ้างนะเดี๋ยว เละกันเรา โอเค พอแล้วล่ะ นี่นะครับมะเขือ ต่อไปก็เป็น wave สุดท้าย wave สุดท้ายของเราเอง wave ที่15ผมต้องขายไอจัง ปึ๊บ ไอจัง นี่นะครับขั้นสุดท้าย damage 9,700 นะครับ 9,790 นะครับผมและการโจมตีคือ50นะครับ โอ้ ไกลมากนะครับไกลมาก ถือว่าไกลอยู่นะ ตี slow ด้วย ปึ๊บ นี่ครับ มาลาบอส เลือดประมาณ 900,000 นะ ตู้ นี่มะเขือเทศมาเลยเพื่อน บีบ็อกคุง ต่อไปเป็นการสุ่ม reroll นะครับที่เขาแจกมานะ ปึ๊บ ได้มา17 reroll มาแล้วครับบีบ็อก อ้าวบีบ็อกเพื่อน เอ๊ะ มา หนึ่งที่ ปึ๊บ โอ้ได้ golden นะผม ปึ๊บ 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 อ่ะ ดวงไม่ดีแล้ว ดวงไม่ดีแล้ว เดี๋ยวผมจะทำสูตรกันครับผม คือการวิ่งรอบ สนามกลางเมืองนะผม หนึ่งรอบ หนึ่ง สองทีนี่หว่ามา ปึ๊บโอ้ ดวงไม่ดีดวงไม่ดี แล้วก็เดินมาครับผม เดินชนเสา อ่ะปึ๊บ ไม่ได้ เอ 8 7 6 5 4เฮ้ย โอเคครับ หยุดแค่นี้ก่อนนะผม เราได้บัฟ การมองเห็นมานะ ไปดู นี่นะ บวก 75% ช่วงนะครับ โอกาสที่ต้อง 30% แล้วก็ความเสียหายที่เต้า 100% ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่า คลิปนี้จะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย